ยิ้มการค้าเก่งรู้งานมาก น้องแอบิเกลออกงานคู่แม่และพี่แฝดสายฟ้าและพายุ ใครเห็นก็หลงรัก คุณแม่ลูกสามชมพู่ อารยา ที่ล่าสุดพาลูกๆอย่างน้องแอบิเกลสายฟ้าพายุ ไปออกงานอีเวนต์หนึ่ง ได้ค่าตัวแบบจริงจัง คนก็แซวว่างานนี้น่าจะถึงครึ่งล้าน ไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่า โดยแม่ชมบอกว่าสนุกดี ก็มีกังวลตัวเองว่าจะแปลงร่างไหม น้องก็ยิ้มได้แป๊บหนึ่ง ชมก็ไม่อยากบังคับให้ลูกต้องทำแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็สัญญาว่าเสร็จแล้วจะให้เล่นเต็มที่ อุบตอบค่าวิ่งเล่นเกินครึ่งล้าน แจงสมน้ำสมเนื้อ ส่วนคลิปน้องเกลทานแมลง ลูกเห็นพี่กับแม่ทานอะไรก็อยากทาน เขาไม่รู้หรอกว่าคืออะไร วันนี้น้องเกลก็เป็นงาน ตั้งแต่เข้ามาในงานก็รู้เลย ชมพู่บอกว่าก็รู้ว่าจะต้องยิ้ม แต่ก็จะได้แป๊บหนึ่งแล้วก็เปลี่ยน เพราะเหมือนเขาก็เริ่มรู้เรื่องแล้ว เราก็จะบรีฟว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเจอเจเจนะ ก็ตั้งแต่อยู่บนห้องแต่งตัวแล้ว เขาก็ถามว่าแม่ไปแม่ไปอยากออกมาแล้ว เวลาถ่ายรูปเขาจะหันมาถามว่าไหนเจเจไหนอะเวลามาออกงานอย่างนี้กังวลอะไรมากที่สุด ก็กลัวเขาร้องไห้งอแง หรือว่าตื่นคนไหม ชมพู่บอกว่าจริงๆชมคิดว่าถ้ารูปแบบงานลูกค้าเข้าใจในความเป็นเด็กก็ไม่ได้กังวลอะไรมาก อย่างงานวันนี้โจทย์ของงานมันไม่ได้มีอะไรที่เคร่งเกินธรรมชาติของเขา เพราะชมก็ไม่ได้อยากจะบังคับว่าลูกต้องทำแบบนั้นแบบนี้ อย่างวันนี้ก็พอจะคุยกันได้ ก็สัญญากันว่าเสร็จแล้วก็จะให้เล่นอย่างเต็มที่ ก็วันนี้เขาบอกว่าถ้าเขาเสร็จพิธีการบนเวที เขาขอเล่นตามอำเภอใจ กลายเป็นไวรัลคนแซวเยอะเลย แล้วคนก็ชมเรื่องการเลี้ยงลูกว่าชิวๆ ชมพู่ได้ตอบว่าก็ให้ทานทุกอย่าง แม้แต่อะไรที่เรารู้ว่ามันมีประโยชน์นะ ผักผลไม้ แล้วเขาไม่ทานก็จะไม่บังคับ บางทีก็แกล้งลืม ก็ชวนเขากินใหม่ก็มี บางทีเขาก็กลับมากินนะ